เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Vios ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยชุดแต่งรอบคันครับ Vios แต่งหล่อ สวยเงางามทั้งคันครับพร้อมใช้พร้อมซิ่งพร้อมเที่ยวได้เลย ได้ทั้งสดและผ่อนด้วยนะครับคันนี้ท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนครับก็ผ่อนได้สบายๆตลาดสดก็ราคาคุ้มค่าที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนอยู่ที่เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หกปี นะครับถ้าจำนวนเลือกจำนวนงวดน้อยลงจำนวนปีน้อยลงก็ค่างวดก็ขยับขึ้นมาอีกนะครับแต่ก็หมดเร็วขึ้น นะครับติดบูโรก็ออกได้ครับติดบูโรก็ออกได้ ติดบูโรดาว สองหมื่นหกพัน บาทผ่อน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับอย่างกับผ่อนมอไซค์เลย ถ้าไม่ติดบูโรก็ฟรีดาวไปเลยครับผ่อนแค่ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นเองไม่ติดบูโรฟรีดาวผ่อน หนึ่งพันแปดร้อย หกปี สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มาดูตัวรถกันต่อครับคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ ไม่เคยแก๊สครับ เกียร์ธรรมดาแอร์หนาวภายในสวยสะอาดภายนอกเงางาม ไมล์อยู่ที่ สองแสน เท่านั้นเอง ชุดแต่งรอบคันครับแม็กขอบสิบเจ็ดครับคันนี้ ภายในสวยสะอาดเดิมๆทั้งคัน ผ่อนถูกๆครับทั้งฟรีดาวน์และไม่ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ในเรทเริ่มต้นที่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง ปี สองพันห้า ครับคันนี้ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ